ทางเข้าสู่หมู่บ้านเส้นนี้สามารถสัญจรได้เฉพาะฤดูแล้งเท่านั้น หากรถหรือคนไม่แข็งแรงพอ ก็อย่าหมายว่าจะฝ่าเข้าไปถึงหมู่บ้านได้ หากเมื่อฝ่าทางหฤโหดนั้นมาได้แล้ว ภาพเบื้องหน้าราวกับหมู่บ้านในนิทาน ธารน้ำ ภูเขาที่โอบล้อม ทำให้อากาศสดชื่นเย็นสบาย โลกทั้งโลกเหมือนเคลื่อนไปไม่รู้ร้อนหนาว แต่ความจริงหาเป็นอย่างนั้นไม่ เพราะในดินแดนที่ไกลห่างนี้ ผู้คนยังต้องผจญทุกข์กับความยากจน เด็กๆยังต้องขาดโอกาสในการศึกษาเล่าเรียน
ความตั้งใจของเราก็คือเราเป็น ชนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เราก็มองโอกาสในการศึกษาของเด็กๆเนี่ย ไม่อยากให้เป็นเหมือนสมัยเรานะคะว่า มันยากมากที่เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายในหมู่บ้าน จะได้ออกไปเรียนต่อข้างนอก คือส่วนใหญ่ก็ถ้า เรียนจบป หก ก็คือต้องทำงานทำงานในหมู่บ้านทำสวนทำไร่ตามปกติไปอะค่ะแต่ว่าเรา ก็มีความใฝ่ฝันนะคะแต่คือมองว่าทุกคนมีโอกาสมีความใฝ่ฝันที่อยากจะ เป็นอะไรตามที่เราฝันนะคะก็อยากจะให้พวกเขาได้ได้โอกาสนั้น ได้เป็นในสิ่งที่เขาอยากจะเป็น มามีทางเดินที่มากกว่าหนึ่งเส้นทางให้เขาได้เลือกเดิน
Today is Wednesday.
I see a cat. I see a cat.
นี่คือเทคนิคในการฝึกหัดภาษาที่ทำขึ้นหน้าเสาธง เป็นการฝึกควบคู่ไปคราวเดียวสามภาษา คือภาษากะเหรี่ยง ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ อาจารย์พูนศรีกล่าวว่า ที่อาศัยการทำหน้าคนหมู่มากอย่างนี้ จะช่วยให้เด็กๆจำแม่น เพราะกลัวอ่านพลาดแล้วจะอายคนหมู่มาก
การทำโครงการสามภาษาเนี่ยค่ะจริงๆเราทำมาอย่างคนไม่ค่อยรู้รู้แนวทางการทำงานเท่าไหร่ เบื้องต้นก็คือเรื่องเรื่องของการใช้อย่าง ฟังบ่อย อ่านะคะเพราะภาษาเกี่ยวกับการสื่อสารก็ต้องฟังบ่อยพูดบ่อย ฟังบ่อยๆพูดบ่อยๆแล้วมันก็ชินเข้าไปเอง <laughs> จำก็ได้เองใช่ไหมเอออย่างนั้นนะคะก็บ่อยๆอะกิจกรรมอะไรบางทีก็เสริมอย่างสอนวิชานี้สอนวิชานั้นวิชานี้ก็ ก็เออเอาภาษาอังกฤษแถมท้ายแล้วสักเล็กน้อยอย่างเงี้ย
หลายคนอาจเย้ยหยันว่ากลางดงลึกอย่างนี้จะฝันถึงภาษาอื่นไปทำไม โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ที่ดูห่างใจไกลตัวเด็กๆในป่าลึกนี้เหลือเกิน
อย่างที่บอกคืออยากให้เด็กมีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งเส้นทาง เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษด้วยเป็นทางเลือกหนึ่งครูเองก็ไม่ค่อยเป็นอังกฤษนะคะที่ส่งเสริมเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่ครูเองก็ด้อยด้อยในเรื่องของอังกฤษ ก็พยายามที่จะหาคุณครูท่านอื่นหรือว่าวิทยากรที่เขามีความสามารถเข้ามาเสริมตรงนี้ค่ะ
แม้อาจไม่พร้อมเหมือนดังใครๆ
วันนี้หรือวันหน้า
แต่ฉันยังสดใส
ภาษาที่ฝึกไว้นี้
กับสิ่งที่มี
จะถูกนำมาใช้หรือไม่ถูกนำมาใช้
มีแต่ความหวังและกำลังใจ
ไม่มีใครล่วงรู้ รู้แต่ว่าวันนี้ ครูสอนดี
มีสิ่งนี้ได้เพราะ
พูนศรีไซสังขสินทิติเป็นครูกล้าเปิดพรมแดนความรู้ให้ศิษย์
ครูสอนดี
โดยมีสะพานทางภาษาเป็นตัวเชื่อม
มีชีวิตดีวันนี้เพราะครู และก็เพราะครูทำให้รู้สู้ไป สอนให้คิดเป็นเรียนเป็นฝันเป็น สอนเรื่องยากเย็นจน